สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผมมุมกล้องอาจจะแปลกๆนะ <laughs> วันนี้จัดมุมมองใหม่นะจัดห้องใหม่มุมมองในการไลฟ์ใหม่นะครับเพื่อให้ดูสดใสให้ดูแบบสว่างสว่างขึ้นแต่ว่าตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของแสงนิดหน่อยนะก็เดี๋ยวพยายามปรับแต่งอยู่ครับวันนี้วันจันทร์ที่ 11 ธันวาคมครับ 2566 ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยอีกหนึ่งวันนะสำหรับบางสถานที่นะครับก็พักผ่อนให้มีความสุขแล้วกันเช้านี้มีบรรยากาศมีหมอกออกไปเช็คดูว่าเป็นหมอกหรือมันควันครับตกลงเป็นหมอกนะก็ค่อยยังชั่วหน่อยโอ้โหถ้าควันขนาดนี้แย่แน่นอนเอ้า เข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกับทีฮวยด้วยนะกันขอบคุณผู้สนับสนุนครับช่อง น้ำมันสมุนไพรตาดอกโมกครับผลิตภัณฑ์โอท็อป บางปะมาสุพรรณบุรีครับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกครับทำให้ผ่อนคลายสบายอารมณ์ครับสูดดมชื่นใจจริงๆนะส่วนผสมของใบสะระแหน่ครับเกล็ดใบสะระแหน่พิมเสนยูคาลิปตัสนะครับแล้วก็การบูนนะสกัดออกมาเป็นน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับเปิด แล้วก็ปาดนะพยายามพูดเสียงให้เบาๆนิดนึงเพราะเพื่อนบอกโอ้เสียงดังมากเลยเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะเครื่องของเขาบางคนก็บอกว่าเสียงเบาอุ้ยยังไงดีนะครับก็ฝากด้วยแล้วกัน140 บาทครับ30 บาททั่วไทยนะฮะแล้วก็สั่ง4ขวดส่งฟรีไปเลยนะครับแม่เช้านี้ นะฝนฟุตบอลเมื่อคืนสุดยอดนะ เม็ดฟูแดง แรงฤทธิ์แน่นะครับสำหรับบูมรีแลกนะก็ช่วยทำให้ร่างกายมีความสมดุลครับสดชื่นสบายตัวจริงๆนะ ดื่มทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนครับทั้ง ทำให้ร่างกายมันมีความสดชื่นครับเพราะช่วยยืดอายุการทำงานนะครับ ไวน์องุ่นแดงเนี่ยสกัดมาเป็นเม็ดอย่างเงี้ย สกัดมาเป็นเม็ดแล้วก็ผสมน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่นได้เลยส่วนใหญ่จะทานกับน้ำเย็นกับน้ำอุ่นนะก็1หลอด20เม็ดครับ640 บาทนะก็ฝากสนับสนุนสินค้าของช่องที่หวยด้วยนะกันครับขายของเสร็จแล้วป่ะ <laughs> ไปละกัน เมื่อวานหลังจากที่ เราแพ้ แอสตันวิลล่าไปนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อวานนี้ ไม่เสียใจแต่เสียดายนิดหน่อยในเรื่องของการที่เรา บุกนะครับแล้วก็สามารถที่จะเจาะเข้าไปทำประตู แต่ว่าเรายิงประตูไม่ได้นี่คือ ปัญหาสำคัญเลยเมื่อวานนี้และอีกส่วนหนึ่งเมื่อวานนี้ที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นส่วนที่ มีส่วนสำคัญไหมในการที่พี่มิเกลอาร์เตต้าเมื่อวานนี้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงไปประจำการอยู่ข้างสนามเหมือนปกติครับ อากับกริยา action อะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้ขาดหายไปไหมอันนี้เขาเป็นวิเคราะห์กันนะเมื่อวานนี้ทางฝ่าย ช่องสกายเขาวิเคราะห์กันว่ามีส่วนสำคัญไหมในการที่พี่มิเกลต้าเนี่ย ไม่ได้ลงไปข้างสนาม ไม่ได้ส่งกระแสจิต <laughs> action อะไรต่างๆเมื่อวานนี้นักเตะไม่ได้เห็นนะก็ถ้าวิเคราะห์ดูก็อาจจะมีเล็กๆแต่ผมว่าไม่มากเอางี้ดีกว่าสำหรับตัวผมนะความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าการที่เมื่อวานพี่มิเกลเตต้าไม่อยู่เนี่ยอาจจะส่งผล เล็กน้อยจริงๆเพราะว่านักเตะเราพยายามเล่นตามเกมนะครับพยายาม ที่จะต่อบอลพยายามที่จะเข้าทำก็เหมือนกับพี่มิเกลอาร์เตต้าอยู่แหละนะเพียงแต่ว่าเมื่อวาน ขาดความเด็ดขาดในการยิงประตูในการที่ส่งบอลเข้าตะข่ายไปไม่ว่าจะถูกเรื่อง VAR แล้วก็ทำให้เมื่อวานนี้หลังจากที่ เราทำอย่างเงี้ยหน้าเป้า ไม่สามารถทำประตูได้กระแสเรื่องของการที่เฮ้ยมกรานี้มันควรจะต้องเอาหน้าเป้าแล้วหรือเปล่า ควรจะต้องเป็นเรื่องสำคัญแล้วไหมควรจะต้องเอาหน้าเป้าไหมเนี่ยแหละครับเมื่อวานนี้ก็เป็นประเด็นกันที่แบบคุยกันเยอะมาก พี่น้องหลายคนก็บอกว่าโอ้ยต้องเข้าได้เอ็มอะไรเอ็มโซเฮนอะไรพวกเนี้ยวาฮาโลวิด <laughs> ของจูบอะไรควรจะต้องมาแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้พูดง่ายๆเลยที่กำลังเดินเรื่องนะครับกำลังเดินเรื่องกำลังเดินหน้าก็คือในเรื่องของในลายของอีแวนโทนี่ อีแวนโทนี่ตอนนี้ถูกพัก ถูกแบนอยู่นะครับจนถึงสิ้นปีนะจนถึงสิ้นปีนี้ก็มกราก็คาดว่าจะกลับมาได้นะครับก็เลยมีข่าวว่าตอนนี้อาร์เซนอล เริ่มที่จะเดินเครื่องจะเอาอีแวนโทนี่จริงไหมเพราะว่าถ้าจะเอาจากลีกอื่นมาเนี่ย กลัวเดี๋ยวจะต้องมาปรับตัวอะไรหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นจากยูอิตาลีใช่ไหม กลัวจะต้องเอามาปรับตัวไหนแต่ถ้าเผื่อเอาคนที่เคยเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกแล้วเราก็ได้เคยเห็นผลงานแล้วโดยเฉพาะในรายของอีแวนโทนี่นะครับ น่าจะดีกว่าไหมตอนนี้ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลน่าจะเดินเรื่องแล้วนะครับในการที่จะคว้าตัวอีแวนโทนี่มาในลักษณะของการ ยืมตัว พร้อมออปชั่นซื้อขาด ไม่น่าเกินประมาณ 50-60 ล้านประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นข่าวนะอาจจะใช้ในการยืมตัวก่อนไหมจะพูดคุยกันในการยืมตัวเอามาก่อนไหมแล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดอีกทีนึงเพราะง่ายคือถ้ามาแล้วผลงานดีไม่ดีก็เดี๋ยวว่ากันทันทีก็ซื้อขาดถ้าไม่ดีก็โอเคก็ประมาณเป็นการยืมตัว จะเป็นการพูดคุยแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าทางเบรนท์ฟอร์ดเองจะ accept ไหมจะอะไรไหมนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวนะว่ากำลังเดินเครื่องอย่างนี้แล้วก็น่าจะตรงกับความต้องการของหลายคนนะครับที่ต้องการเห็นศูนย์หน้าประเภทโป้งปิดบัญชีนะเพราะว่าวันนั้นเราได้เห็นแล้วจริงๆก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรา ขาดความเด็ดขาดแต่มันอาจจะเป็นวันด้วยแหละ ที่บอกเมื่อวานนี้อาจจะเป็นวันหนึ่งที่มัน มันไม่ตรงล็อกเรดาร์ในการที่ทำประตูลืมมา เอาไว้สนามซ้อม <laughs> ลืมมาแข่งสนามจริงนะแต่ละคนเนี่ยหัวติดบอร์ดกันหมดเลยนะครับแล้วก็ติดเซฟเอมิลิโอมาร์ติเนสด้วยก็ต้องยอมรับไปนะครับวันนี้ขอพูดถึง รายได้ก่อน เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้นะคืนพรุ่งนี้นะแล้วก็เตะเร็วด้วยนะครับวันนี้วันจันทร์ใช่คืนวันอังคาร เราจะเตะฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนัดสุดท้าย นะแล้วก็ เป็นนัดที่เราจะต้องยกพลไปเยือน PSV Eindhoven ครับแล้วก็เป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม นะเป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม แต่เป็นนัดที่ถือว่าไม่มีความหมายเพราะว่าเราเข้ารอบเป็นที่หนึ่งแล้วแต่จะมีความหมายในเรื่องของรายได้มาดูกันครับตั้งแต่เราเข้ารอบ รายได้แข่งฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้แข่งมาทั้งหมด5นัดแล้ว เรามีรายได้อะไรบ้างหลายคนบอกว่าเราจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อนักเตะในช่วงตลาดหน้าหนาวครับมีข่าวว่าอาร์เซนอล มีงบให้ประมาณ 50-60 ล้านปอนด์นะ 50-60 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ บอร์ดเองก็อาจจะอนุมัติให้ประมาณ 50-60 ล้านปอนด์เพื่อในการที่จะไปหา ไม่ว่าจะเป็นศูนย์หน้าหรือกองกลางตอนนี้มันจะมีอยู่2 choice ว่าตอนนี้สถานการณ์ที่ควรจะต้องเร่งด่วนนะคือการที่จะเอากองกลางมาไหมหรือจะต้องเอาศูนย์หน้านี่แหละคือปัญหาที่ก็ต้องขบคิดกันหรือเอามาทั้งคู่และจะเอาเงินมาจากไหนเพื่อไม่ให้ผิดกฎ FFF นะครับ หลายอย่างมารวบรวมกันนะครับอ่ะทีนี้มาดูรายได้ก่อนของอาร์เซนอลครับหลังจากที่ปีนี้ได้เข้ารอบ ได้กลับมาเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกแล้วมาดูรายได้กันตอนนี้ก็บอกว่าโบนัสยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกล่าสุดเลยก่อนที่จะเตะกับ PSV Eindhoven นะครับ อาร์เซนอลมีรายได้เข้าสโมสรจากการเข้าร่วมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วตอนนี้ประมาณ76ล้านยูโร นะใช้คำว่ายูโรนะครับตีเป็นเงินไทยประมาณ กลมๆนะ 2,900 ล้านบาท นะมีรายได้ตอนนี้ทั้งหมดณตอนนี้76ล้านยูโรเขาคำนวณมาให้เป็นยูโรนะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณ 2,900 ล้านบาทนะตีกลมๆเพราะตอนนี้ยูโรหนึ่งตกประมาณ38บาทนิดๆนะ38บาทนิดๆตอนนี้เรามีรายได้แล้วประมาณ 2,800 2,900 ล้านบาทแบ่งว่าเป็นรายได้มาจากไหนบ้าง เป็นเงินสนับสนุนที่คุณเข้าร่วมสามารถเข้าร่วมได้ประมาณ 15.64 ล้าน นะ เป็นเงินก้อนที่แบบเข้าร่วมได้ใช่ไหมสามารถเข้าร่วมได้เอาเงินไปเลย เป็นโบนัสเลย15 ล้าน 15.6 ล้าน ค่าสัมประสิทธิ์อันนี้ค่าสัมประสิทธิ์เนี่ยผมเพิ่งได้รับการอธิบายอย่างชัดเจนว่าค่าสัมประสิทธิ์ ไม่นึกว่าจะมีโบนัสก้อนนี้ด้วยนะสำหรับตัวผมนะเราได้ค่าสัมประสิทธิ์ ที่เข้าร่วม ในการแข่งขันครั้งนี้ ประมาณ25ล้านยูโรเยอะนะครับค่าสัมประสิทธิ์ก็เลยถามผู้รู้เมื่อวานนี้ ก็ได้รับคำอธิบายว่าค่าสัมประสิทธิ์ก็คือตลอด10ปีที่ผ่านมา ผลงานของอาร์เซนอล กับเวทียุโรปไม่ว่าถ้วยไหนใดๆทั้งสิ้น นะไม่ว่าถ้วยไหนใดทั้งสิ้น10 ปีที่ผ่านมา ผลงานเป็นยังไงบ้างก็เลยไปไล่ดูอ้อ เราก็ได้เล่นทั้งยูโรป้าด้วยใช่ไหมฮะเล่นยูโรป้าลีกนะครับแล้วก็ผลงานก็ไม่ขี้เหร่นะเข้ารอบลึกๆและโดยเฉพาะมีอยู่ปีหนึ่งที่เราเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศใช่ไหม แต่ว่าเราไปแพ้4-1แพ้เชลซีในรอบชิงอ่ะ เขาเอามารวมทั้งหมดเลยเป็นค่าสัมประสิทธิ์ครับรวมทั้งผลงานในปีที่สามารถกลับมาเล่นแชมเปี้ยนลีกได้ไหมนะเรากลับเข้ามาเล่นแชมเปี้ยนลีกได้ด้วยการ เข้าเป็นที่2ผลงานเป็นยังไงเขาเอาจะมารวมกันหมดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นนะครับก็เลยเป็น โบนัสให้ประมาณ25ล้านยูโรถือว่าเยอะนะครับ <laughs> ถือว่าเยอะครับ ส่วนแบ่งลิขสิทธิ์ถ่ายทอดจากทั้งหมดเลย5นัดที่ผ่านมาเราได้ส่วนแบ่งอยู่ที่ประมาณ10ล้านยูโร 10.6 ล้านยูโร เยอะเหมือนกันนะนี่คือส่วนแบ่งนะครับส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอด ส่วนแบ่งโฆษณาอีกได้อีกประมาณ 4.2 ล้านยูโร เห็นไหมการเข้าร่วมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยใครๆก็ถึงโอ้โหอยากจะมากันนักกันหนาครับ เงินโบนัสที่ตอนนี้เข้ารอบสุดท้ายเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายไปแล้วนะ ตอนนี้เราเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายไปแล้วได้อีกประมาณ10ล้านยูโรอ่ะตีกลมๆเพราะว่ามันประมาณ 9.6 ล้าน เข้ารอบ16ทีมสุดท้ายเอาไปอีก10ล้านยูโรโอ้โหเป็นไงนะได้เปล่าๆเลย ชนะ แข่งชนะในรอบที่ผ่านมาเราชนะทั้งหมด4ครั้ง นะครับชนะทั้งหมด4ครั้งเนี่ย ชนะแต่ละแมตช์เราจะได้ 2.8 ล้านยูโร ชนะแต่ละครั้งนะครับเราชนะ4ครั้งเราได้เงินทั้งหมด 11.2 ล้านยูโรนี่คือชนะแต่ละครั้งเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีเงินเข้ามาแล้วทั้งหมด76ล้านยูโรตีประมาณทั้ง 2,900 ล้านบาทโอ้โหทำไมถึงทุกคนถึงอยากไปเตะ UCL กันนักหนา เพราะว่าโบนัสเงินมันงามมันโอ้โหมันรออยู่ทั้งเรื่องของส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอด ค่าโฆษณาไหนจะค่าตั๋วของในการที่เราเป็นเจ้าบ้านอีก อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าตั๋วของแชมเปี้ยนลีกอ่ะจะแพงกว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับนี่คือ ที่ถามว่าเราจะเอาเงินมาจากไหนในการซื้อนักเตะนี่แหละประมาณนี้ไหนจะเป็นเงินอนุมัติที่มีตั้งไว้งบไปอีกแล้วก็อาจจะมารวมกับก้อนนี้ด้วยเพื่อจะมาไล่ล่านักเตะในช่วงของมกราคมนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดที่ได้มาเดี๋ยวคืนนี้ไม่คืนนี้ คือพรุ่งนี้เราเตะกับ PSV Eindhoven ก็น่าจะเป็น อีกแมตช์หนึ่งที่พี่มิเกลต้า น่าจะได้ rotation นักเตะแบบ สบายๆ ไม่ซีเรียสต้องใช้คำว่านี้นะครับ อาจจะไม่ชนะ อาจจะไม่เสมออาจจะแพ้ก็อย่าไปดราม่านะกันสำหรับพรุ่งนี้นะต้องบอกตรงๆเพราะพรุ่งนี้มีโอกาสที่พี่มิเกลต้าจะโละไม่ใช่โละจะเคลียร์นะให้นักเตะตัวสำรองได้ลงไปยืดเส้นยืดสายเราอาจจะได้เห็นไอรอนเลมเดลอาจจะได้เห็นเซดริกโซเลสนะครับ ยากุบคิวิออนะ โมเมดเออร์ลินี่อะไรพวกนี้เลโดทอสซาลงสนามไปลิสเนลสันเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ตัวเราตั้งแต่วัยรุ่นเราหลายๆคนด้วยพรุ่งนี้เราน่าจะได้เห็นผมคาดเลยนะว่าพี่เมเกลต้าน่าจะส่งไปสบายๆแน่นอนและพรุ่งนี้เตะเร็วนะครับ ไม่ใช่เตะตี 3นะกรุ๊ปของอาร์เซนอลจะเตะเที่ยงคืนครึ่ง นะเตะเร็วครับไม่ได้เตะตี 3ถือว่าสบายหน่อย <laughs> เที่ยงคืนครึ่งนะก็น่าจะเป็นอะไรที่ อาจจะสบายๆเผลอๆพรุ่งนี้นอน <laughs> นะแต่ก็คงจะดูหน่อยอาจจะดู line up หน่อยว่าเป็นยังไงครับ วันนี้ขอพูดอีกคนหนึ่ง ที่ผมได้เห็นการพัฒนา ได้เห็นถึงความมีส่วนร่วม ของเกม แทบตลอดเลย เมื่อวานนี้ยังมีโอกาสคาดเลยว่าเอ๊ะเราเจอกับแอสตันวิลล่าที่เราจะต้องลงไปแพ็คให้แน่นน่ะอาจจะเห็น พี่จอร์จินโญ่ลงมาไหมแล้วก็เป็นดิแคนไลท์เป็นกัปตันเอเดนการ์ดไหมพักไคฮาวเวิร์ดแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้พี่มิเกลเรต้าไว้ใจคลายฮาวเวิร์ดครับวันนี้ขอพูดถึงคลายฮาวเวิร์ด ว่า จากต้นฤดูกาลที่เราได้ตัวมาจนถึงณตอนนี้ สิ่งที่คลายฮาวเวิร์ดทำให้กับเรา มีอะไรบ้าง <laughs> ตำแหน่งที่คลายฮาวเวิร์ดเล่นอยู่ตอนนี้คือตำแหน่งเดียวกับที่พี่กรานิตชาก้าเล่นเลย เล่นในตำแหน่งนั้นเลยครับคืออยู่ข้างบนพี่ดิแคนไลท์เสมอระดับนาบระนาบเดียวกันกับกัปตันเอเดนการ์ดนะครับเอเดนการ์ดนี่ยังขึ้นไปข้างหน้ามากคลายแวดปักหลักตรงนี้และมีจังหวะก็จะพาตัวเองเข้าไปในกรอบเขตโทษเล่นแบบ box to box เมื่อวานนี้อย่างที่เราได้เห็นกันครับสถิติของคลายแวด เริ่มดีขึ้นครับนับในเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะ นับในเฉพาะพรีเมียร์ลีกลงสนามให้อาร์เซนอลไปทั้งหมด16นัดคือลงทุกนัด นะครับยิงไป3ประตูและมี1แอสซิสต์แล้วนะครับจากที่เมื่อตอนต้นฤดูยังงง ยังไม่รู้จะเล่นตำแหน่งไหนยังไม่รู้จะวิ่งยังไงยังไม่รู้จะหาช่องทางไหนไปทางซ้ายเพื่อนจ่ายขวาไปทางขวาเพื่อนจ่ายซ้ายไปข้างหน้าเพื่อนตัดหลัง <laughs> หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าอู้ยโดนย้อมอีกแล้ว โอ้ยต้องขอบคุณเชลซีต้องทำหนังสือขอบคุณเลยที่เอาคายฮาแวร์ตมา โอ้ยเอามาทำไมนะเอามาทำไมของเหลือของเชลซีเอามาอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้เริ่มเป็นไงครับ อย่าเพิ่งไปดูที่เรื่องผลการประตูเรื่องผลการทำประตูเราดูรูปของลักษณะการทำงานของคายฮาแวร์ตโอ้โหตอนนี้ต้องบอกเลยบอกว่ามี Impact ในเกือบทุกมิติจริงๆครับวิ่งนะขยัน ขยันกว่าศูนย์หน้าเราบางคน <laughs> ขยันลงมาเล่นเกมรับใส่เป็นใส่ชนเป็นชนเสียบเป็นเสียบตอนนี้คายฮาแวร์ตโดนไปเหลืองไปสี่เหลืองแล้ว นะนัดหน้าเจอไบรตันเนี่ย นัดหน้าเจอไบรตันเนี่ยถ้าโดนเหลืองอีก <laughs> แมตช์เจอลิเวอร์พูลอดลงนะบอกก่อนคือจะต้องระมัดระวังนะ หลายคนก็ยังบอกเลยบอกว่า กับแมตช์ของไอ แอสตันวิลล่าน่าจะพักไหมเพราะว่ากลัวติดเหลืองนะครับแต่ว่าพี่บิต้าบอกไม่กลัวลงไปเลยนะแล้วคายแวตก็รักษาเนื้อรักษาตัวได้ดีแต่แมตช์เจอกับไบรตันนี่แหละ <laughs> โดนเหลืองเพราะเดี๋ยวแมตช์ลิเวอร์พูลเนี่ยลำบากมากๆนะคายแวตตอนนี้ครับมีสถิติการยิงประตูที่ เริ่มดีขึ้นนะครับส่วนร่วมกับการทำเกมนะส่วนร่วมในการยิงประตูส่วนร่วมในการเกมรับตอนนี้ถือว่าดีมากๆเอามาดูกันนะครับคายแวตลงเล่นทั้งหมดตอนนี้ในเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับลงเล่น16ครั้ง16นัด อยู่ในสนามทั้งหมด917นาทีครับเป็นตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมา6ครั้งนะถูกเปลี่ยนออก4ครั้ง มีโอกาสไม่มีโอกาสทำประตูไปได้แล้ว3ลูกครับเป็นลูกจุดโทษ1ลูกโหม่ง1ลูกยิง1โอ้โหครบเลยนะ <laughs> ครบเลยนะครับ มีโอกาสยิงเข้ากรอบทั้งหมด4ครั้ง มีโอกาสยิงนอกยิงหลุดกรอบพูดง่ายทั้งเนี่ยมีโอกาสยิงทั้งหมด7ครั้งนะครับ บล็อกลูกยิงของฝ่ายตรงข้าม6ครั้งนะครับเปลี่ยนจากรับเป็นรุก เปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะคือได้บอลปุ๊บเนี่ยตัดบอลได้อะไรได้ปุ๊บแล้วสามารถเปลี่ยนเกมได้เลย14หน นะ14หนครับแล้วก็ แย่งบอลจากเท้าคู่ต่อสู้ได้13หน 13 <laughs> หน แอสซิสต์ไป1นะครับเคลียร์ สกัดกั้นจากลูกอันตรายจากคู่ต่อสู้8ครั้ง8ครั้งนะครับตอนนี้แล้วก็ ได้รับใบเหลืองไป4ใบเหลืองนะ4ใบเหลืองแล้วตอนนี้สังเกตว่า ฟอร์มที่อยู่ในสนามตอนนี้เราจะได้เห็นคายฮาแวร์ตบ่อยมากๆยิ่งขึ้นไม่ว่าทั้งเกมรับเกมรุกครับจะคอยสอดประสานงานกับ พี่เดแคลนไรซ์และกัปตันโอเดนการ์ดตลอดเวลาเราจะได้เห็น พูดง่ายคือพี่ต้าเริ่มที่จะเอาประโยชน์จากตัวคายแวร์ตออกมายิ่งขึ้นเรื่อยๆนะกันตอนนี้พูดง่ายคือ เสียงคนด่าจะเริ่มหายไป นะเพราะว่าเขาเอาความขยันเข้าสู้ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ ความเป็น inner การพร้อมบวก เฮ้ยโอ้โหมันได้ใจอ่ะได้ใจหลายๆภาพหลายๆจังหวะที่เราได้เห็นนะครับเมื่อวานนี้มีโอกาสมีจังหวะปะทะนะปะทะกับ ฝ่ายตรงข้ามหลายครั้งมากนะแต่ละคายฮาแวร์ตไม่เดินหนีเลย <laughs> พร้อมบวกพร้อมชนนะจังหวะชุลมุนจังหวะมีปะทะจังหวะอะไรพวกเนี้ยคายฮาแวร์ตอยู่ในเหตุการณ์ตลอดมีส่วนร่วมตลอดถือว่าเป็นตัวตึงนะครับเห็นหน้านิ่งๆหน้านิ่งๆอะไรเงี้ยแต่เอาเรื่องไม่ใช่เล่นนะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆผมว่า จะบอกว่าจะเหมือนกรานิต ชาก้าไหมก็คงจะไม่เหมือนทีเดียวอ่ะแต่ ด้วยความสีหน้าสีตาเย็นๆชาๆเฉยๆนะผมว่าโอ้โหเอาเรื่องนะแล้วก็สำคัญคือ ได้ลูกการยิงประตูได้เขาเรียกว่าอะไร เอาตัวเองเข้าไปสู่ในจังหวะการยิงประตูได้บ่อยครั้งมากยิ่งขึ้นครับเราจะได้เห็นการพัฒนายิ่งขึ้นของคลายฮาแวร์ตนะผมว่าผมมั่นใจว่าอย่างนี้นะครับเริ่มจะตอบโจทย์นะแรกๆอาจจะมาไม่เหมือนพี่ข้าวใช่ไหมพี่ข้าวมาถึงปุ๊บปรับตัวเลยพบปุ๊บปุ๊บเล่นได้เลยนะแต่คลายฮาแวร์ตยังจะต้องปรับจังหวะนะปรับจังหวะกับเพื่อนร่วมทีมหลายๆทีมนะครับหลายๆคนแต่ตอนนี้จังหวะเริ่มมาแล้วนะครับแล้วก็จะได้เห็น คุณลักษณะและความอันตรายของคลายฮาแวร์ตอย่างแน่นอนนะ <laughs> พรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ลงนะผมว่าคลายฮาแวร์ตได้ลงพี่จอจินโยเอมูเมดเอเลนี่คลายฮาแวร์ตอาจจะได้เล่นด้วยกันพรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวลองตามดูอีกทีครับ มาเรื่องผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้โอ้โห บอกแล้วผมเชียร์เอเวอร์ตัน พูดตั้งแต่ไหนแต่ไรละว่าตั้งแต่ ขออนุญาต ตั้งแต่เอเวอร์ตัน ถูกตัดแต้ม ก็บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวจะเชียร์เอเวอร์ตันทุกนัดเลย ยกเว้นนัดที่จะเจอกับอาร์เซนอล <laughs> ยกเว้นนัดที่จะเจออาร์เซนอล และเมื่อวานนี้เอเวอร์ตันครับ ทำศึกหนักเมื่อวานนี้ต้องรับการมาเยือนของ เชลซี ลูกทีมของพี่พอสครับเมื่อวานนี้เอเวอร์ตันเล่นโคตรดีเลย อัดเชลซีไป2ประตู ทุกคนวิ่งกันโอ้โหนะแล้วก็พูดง่ายเล่นในบ้านเนี่ยเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำเลยตอนนี้สำหรับเอเวอร์ตันนะครับเมื่อวานนี้ชนะเชลซีไป2-0นะทำให้อันดับตอนนี้อยู่เหนือโซนตกชั้นขึ้นไป4แต้ม ตอนนี้อยู่อันดับที่7ครับมี13แต้มแข่ง16ชนะ7เสมอ2แพ้7นะเมื่อวานเก็บได้อีก3แต้มกระโดดหนีขึ้นมาเลยเป็น13แต้มนะครับอยู่อันดับ17แล้ว18ลูตัน19เบอร์ลี่20เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด โอ้โหเมื่อวานแล้วเชลซีช็อก <laughs> ด้วยตัวผู้เล่นเมื่อวานนี่โคตรดีกว่าเลย นะแต่ว่าก็มีอาการบาดเจ็บบ้างอะเนาะมีอาการบาดเจ็บบ้างแต่ว่าจะพูดถึงรูปเกมอะดีกว่าเชลซีตอนนี้ตกมันอยู่อันดับ12อะทำไปเล่นไป <laughs> ทำไปเล่นไปโอ้ลูกทีมของพี่ชอนไดเมื่อวานนี้เล่นสู้ฟันจริงครับก็เอาใจช่วยนะ ส่วนคู่อื่นเมื่อวานนี้ฟูลแลมฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องครับเมื่อวานนี้ใครไปเชื่อนะชนะเวสต์แฮมลูกทีมของพี่เดวิดสมอยแบบเละ ชนะไปแบบเละเลยครับ5-0โอ้โห ครึ่งแรกก็3เข้าไปแล้ว นะเวสต์แฮมเกิดอะไรขึ้นครับลูตันเมื่อวานนี้ทำดีนะเปิดบ้านเจอแมนซิตี้ยิงนำไปก่อนด้วยนะครับแต่ก็เจอเขาเรียกว่าอะไรเจอลูกเก๋าของแมนซิตี้ครับโดนซินวาแล้วก็แจ็คกิลิตยิงชนะไป2-1นะ <laughs> ลูตันก็สถานการณ์ไม่ดีสู้นะเขาก็สู้นะเขาก็แพ้เราหวุดหวิดแล้วก็แพ้แมนซิตี้เมื่อวานนี้ก็หวุดหวิดเหมือนกันครับ คู่ดึก นิวคาสเซิล <laughs> นิวคาสเซิล เกิดอะไรขึ้นกับนิวคาสเซิลครับโอเคมีตัวเจ็บนะก็ต้องยอมรับว่ามีตัวเจ็บแต่ทุกคนเขาก็มีตัวเจ็บเขาก็ต้องปรับปรุงทีมนั้นน่ะมาเจอกับทีมที่ไม่ชนะเลย5ครั้ง5แมตช์อย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเมื่อวานนี้สเปอร์เหมือนกับอัดอั้นระบายอารมณ์ใช้เธอเป็นที่ระบายความหื่นกระหายหลังจากที่อัดอั้นมา5แมตช์นะครับระบายอารมณ์ใส่นิวคาสเซิลไปเมื่อวานนี้4ดอกนะชนะไป4-1พลุนเลยตอนนี้นิวคาสเซิลนะเกิดอะไรขึ้น ก็ ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆทีมที่แบบต้องการชัยชนะมาเจอกันนะก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้ครับอันดับ1ลิเวอร์พูลครับนำที่1 37แต้มอาร์เซนอล36ครับอยู่ที่2แอสตันวิลล่าตามที่ติดตูดเราเลยครับ35แต้มอยู่อันดับ3แมนซิตี้ครับไม่ปล่อยไม่อยากเว้นช่องว่างตามมาติดอยู่อันดับ4ที่33แต้มครับท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่อันดับ5ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับมี30แต้มนะนอกนั้นแมนยู27นิวคาสเซิล26ครับไบรตัน26เวสต์แฮม24นะประมาณนี้ อาทิตย์หน้า จบจากฟุตบอลยุโรปกลางสัปดาห์อาทิตย์หน้าในบอลโคตรสำคัญเลย นะโคตรต้องใช้คำว่าโคตรสำคัญ คู่แดงเดือดแมนยูต้องไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ใช่ไหม แล้วก็เราเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไบรตันโอ้โห ถึงเวลาอาจจะต้องบรรใจให้ผีหรือเปล่าเล็กๆ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เพราะว่าบอลมันมาทางนี้นี่หว่าทำไงได้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็ถือว่าตอนนี้สถานการณ์กำลังขับเคี่ยวกันแบบสนุกสนานจริงแล้วเดี๋ยวแมนยูไปเยือนไปเยือนลิเวอร์พูลไม่มีบรูโน่แฟร์นันด์ด้วยโอ้โหไม่มีด้วยมีหลายข่าวบอกบรูโน่แฟร์นันด์แกล้งให้โดนใบเหลืองเพื่อจะหลบไม่เจอกับลิเวอร์พูลผมว่าความเป็นมืออาชีพเขาไม่น่าทำแบบนั้นนะ นักเตะก็อยากจะลงแข่งขันแมตช์สำคัญแหละหมายมีหลายคนบอกอุ้ยแกล้งโดนใบเหลืองเพื่อที่หนีไม่อยากเจอลิเวอร์พูลผมว่าความเป็นมืออาชีพเขาสูงพอไม่น่าใช่หรอกนะครับก็คงประมาณนี้สำคัญนะเดี๋ยวคงจะตามเรื่องของอัปเดตสถานการณ์ในการที่เราจะบุกไปเยือน PSV Eindhoven นะครับว่าจะเป็นยังไงไปแบบสบายๆขำๆเลยนะงวดนี้เราจะเชียร์บอลกลางคืนวันอังคารแบบสบายๆจริงๆเที่ยงคืนกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องทีฮวยด้วยนะครับฝากสินค้าประจำช่องนะครับสินค้าน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับสินค้าโอท็อปจากบางปะมาสุพรรณบุรี ทั้งเกล็ดใบสะระแหน่ครับพิมเสนการบูนยูคาลิปตัสนะครับเป็นส่วนผสมทำให้เกิดน้ำมันขวดนี้ขึ้นมาครับ น้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับใช้แบบเย็นชื่นใจจริงๆสบายอารมณ์นะครับบรรเทาอาการหวัดคันจมูกครับเปิดและปาดแค่นั้นเองนะใช้ง่ายๆ140 บาทครับ30 บาทส่งทั่วไทยสั่งสิขวดส่งฟรีไปเลย <laughs> วันนี้พักผ่อนกันด้วยความสุขนะ ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสป.ลาวครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทุกประเทศทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการกดแชร์นะครับเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยสนับสนุนช่องจริงครับรักที่ฮวยกดไลค์กันเยอะๆละกัน <laughs> เมนก็มานะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ